หมาก ปริญตื่นเต้นมากเผลอหลุดปากบอกฤกษ์แต่งงาน นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีหลังจากพระเอกหนุ่มหมาก ปริญขอสาวคิมเบอรี่แต่งงาน ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับต่างดีใจกันทั่วหน้า หมาก ปริญได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาที่กำลังจะถึงฝั่งสำหรับพระเอกชื่อดังหมาก ปริญสุภารัตน์และนางเอกสาวคิมเบอรี่แอนเทียมสิริที่เลื่อนจากสถานะคู่จิ้นมาสู่คู่จริงสู่การเป็นว่าที่คู่ชีวิตก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกขอแฟนสาวแต่งงานทริปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่าแปดปีบอกเลยว่างานนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากโดยล่าสุด หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าหมาก ปริญได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้นั้นได้ฤกษ์แต่งงานแล้วเป็นช่วงกลางปีและปลายปีหน้าแต่ขอชัวร์ทุกอย่างแล้วจะบอกฤกษ์อีกทีที่แน่ๆไม่ได้จัดงานวันเดียวเจ้าตัวยังเอ่ยปากว่ายอมรับตื่นเต้นมากและหลุดปากบอกเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะถึงวันสำคัญซึ่งสาวคิมเบอรี่เองก็นั่งดูรูปชุดแต่งงานทุกวัน